ครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน
เฮ็ดให้ส่ำใด
Official ครับผมวันนี้ผมอยู่
ก็ยังเลือกมัน
วัดยางกุดนะครับ
เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆ
ตำบลเขียนครับผมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผม
ว่าความสัมพันธ์มันไปต่อ
ไปครับ ผมจะพาไปดูสถานที่แสดงคืนนี้นะครับผม
บ่ได้ สิให้มันจบแบบใด
ทางวัดจัดไว้ให้อะไรไว้ให้เราบ้างครับผมไปดูกันครับ
คือที่ใส่ใจ น้องฮักแท้ล่ะ
ครับ
คำเว้าว่าฮักฮักกัน
ครับผม
สำฟ้าแม่นคนหรือหมาเว้ามา ดีดี
ครับ
ที่ไม่มาหอมจนว่ายอมทิมน้องคนนี้
นี่ครับ
แอบเล่นน้ำเขา
ไปครับ
ที่คันสิจบแบบนี้
ทางกรรมการเขาเตรียมอะไรไว้ให้เราครับ
บ่ เด้ออา
ดูครับผม
เมื่ออายกินน้องสิไปห้องสิงานนะผู้ชายนะนั้นเคยทำที่เสียใจแค่ตัวแค่ต้องแค่แอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสา
ดูครับ นี่ครับ นี่ครับสนามที่เราแสดงคืนนี้ครับผม
ตั้งแต่ที่อายถูกเขาทิ้งพอในชีวิตจริ
ดูครับ เป็นไงครับ
ง มันจบบ่เท
โอเคอยู่นะครับลมเยอะครับ
จบได้
ลมมาเยอะครับผม มาครับมาครับมาครับ ดูครับดูครับ เป็นไงครับต้นไม้ ซากอาลาเลยครับผม นี่ครับ ครับผม นี่ครับ สนามกว้างขวางครับ
สิให้มันจบแบบใด คือที่ใส่ใจ น้องฮักแท้ล่ะ
ครับ
คำเว้าว่าฮักฮักกันสฟ้า แม่นคนเรือมาก็มา ดีดี ที่ไม่มาหอม
นี่ครับ ต้นยางเยอะครับยางนาครับ
ว่ายอมที่น้องคนนี้
มีโรงครัวครับ วันนี้ไม่
แอบเล่น
กินโรงครัวต่อครับ
น้ำเขาที่คันสิจบแบบนี้ บ่เด้ออา
ครับ
น้องสิไปหอ
วันนี้เจ้าภาพเตรียมห้องน้ำไว้ครับ วันนี้งานคืนแรกของ วัดยางกุดนะครับผม เป็นงานคืนแรกครับ มีทั้งหมด3คืนครับคืนที่2เป็นลำซิ่งครับผมคืนที่3เป็นปฐมบันเทิงศิลป์นะครับผม นี่ครับ
ที่อ้ายที่เขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง
ครับ
มันจบบ่เทจบได้
นี่ครับต้นตะคอครับ ต้นบักข้อครับผม ครับ ดูครับ ดูครับเจ้าภาพเขาทำห้องน้ำใหม่เลยนะครับผม สาวน้อยฉลองเป็น เจ้าแรกนะครับพูดง่ายเนาะ โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ <coughs> นี่ครับ ทำห้องน้ำเลยครับผม สาวน้อยฉลองเป็นคนแรกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับห้องน้ำที่อาบน้ำครับผม ไม่ต้องห่วงครับว่าไม่มีที่อาบน้ำวันนี้ครับ สาแดนเซอร์ คอนวอยอาจารย์นักดนตรี คนละขับ ห้องน้ำใหม่เลยครับดูครับปาปาโท เป็นยังไงครับ นี่ครับ ห้องน้ำอย่างดีครับผม โอ้น้ำสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ สุดยอดไหมครับวันนี้ครับผมมาดูครับดูน้ำครับ โอ้ ครับดูครับ นี่ครับ ครับ วันนี้สาวน้อยเปิดซิงห้องน้ำครับผม นี่เอมินไมล์ครับผม ทั้งหมดมีอยู่3 วันคืนแรกสาวน้อยคืน2ซิ่งคืนที่3ปฐม เรามาคืนแรกแยกหมานครับผมห้องน้ำ <laughs> นี่ครับ อ่ะอันนี้ถังน้ำของโรงครัวครับ นี่ครับ
พอได้
ครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งสับตะไคร้ให้บ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยครับผมกดติดตามหน่อยนะครับผมให้ดัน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 ครับดันให้ครบพันครับ ดันหน่อยเด้อดันหน่อยครับช่วยเนี้ย จะได้มีรายได้จะได้มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับผม นี่ครับ พื้นที่โอเคครับผมร่มรื่นครับป่าไม้ วันนี้เวทีตั้งอยู่กลางป่าไม้ครับ ครับ ครับ นี่ครับ ใครวิ่งไม้วันนี้ดีจังเลยครับ มีแต่ป่าครับ ไม่ดีนะครับ <laughs> มีแต่ต้นยางนาครับผม ครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม นี่ครับ สถานที่วัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม สนามก็โอเคอยู่ครับผม กว้างขวางอยู่ครับ ครับ ต้นยางนาเยอะมากครับผม ครับผม สวัสดีครับ กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ